เอาละครับสัญญาณจากผู้ตัดสินโอลินทรสัสดีเริ่มแล้วครับบางกอกกลาส FC กับแบงค็อกยูไนเต็ด วิ่งตามมาให้ย้อนมาทัศนพงศ์ พีรพงศ์ต่อมาที่โตติสวยครับโตติยิงได้จ่ายเข้าในอาเรโรดิเกรสขยับยิงลูกนี้โอ้โห มา เรียกว่าบอลนี่หลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับจังหวะได้ยิงเน้นๆของอาเรโรดิเกรสครับ
โอ้โหจังหวะนี้ใกล้เคียงมากนะครับ โตตีหักเข้ากลางให้จับแล้วยิงซ้ายโอ้โห วิถีบอลเนี่ยได้ลุ้นเลยครับ ปัดลูกนี้ขาตายไปแล้วนะครับ
เท้าต่อเท้าสวยมากครับไหลต่อขวามาให้พุทธินัน พุทธินันตะลุยมา พุทธินันเปิดมาเจซีจอนได้มง1-0ครับโอ้โห บุกน้อยกว่าแต่ว่า
ยอดเยี่ยมมากนะครับมงย้อนครับมงย้อนทางนฤทธิ์ทวีกุลโอ้พุทธินันนี่ก็มองหาเพื่อนแล้วตรงจุดนั้นพบเลยครับโอ้เสียบใต้คานแบบนี้หมดสิทธิ์เลยครับ นี่โอกาสบุกของแบงคอกเข้ากรอบยังไม่มีนะครับใน 22 นาทีแรกแต่ว่าเข้ากรอบครั้งเดียวแล้วเป็นประตูเลยครับ โอ้โหแล้วกลับมาเป็นตัวจริงได้อย่างยอดเยี่ยมครับเจซีจอน
กองหน้าอย่างเจซีจอนี่ ต้อง บางกอกกลาสลุยขึ้นมาใหม่ครับชวัฒน์วีรชาติ ต่อมาที่จัสมานีคัมโปสเข้าซ้ายแหวกไปโดนสกัดลูกนี้ได้ฟรีคิกแล้วครับ ได้ฟาวล์แล้วเป็นฟรีคิกระยะอันตรายของบางกอกกลาสด้วยครับแล้วใบเหลืองด้วยครับ
โดน ครับโดนใบเหลืองเลยนะครับจังหวะนี้ครับอนุพงษ์วงศาครับ จังหวะปรีเข้ามานี่พูดไปหน่อยครับ เหลืองแรกของเกมครับ เจ้าตัวก็ ดูเหมือนจะเจ็บด้วยครับดูจังหวะเข้าครับโอ้โห เข้าไปขวางเลยนะครับ จังหวะแตะหลบของคัมโปสเองก็ถือว่าใจถึงเลยครับแหวกเข้าไปในดง1-3 คนนะครับ
ก็มีโตติกับจัสมานีคัมโปสครับอยู่ที่บอล เป็นคัมโปสยิงลูกนี้เอาโหตุงตะข่ายครับ ตีเสมอเป็น1-1ครับจากฟรีคิกของจัสมานีคัมโปสครับ
โอ้เป็นประตูที่2ในการเล่นในบ้านด้วยครับโอ้ดูฟรีคิก
ฉลับนะครับเนี่ยเหมือนไปฉลับ
เนี่ยครับแหมโดน้ศีรษะของเจซีจอนครับ
โอ โดน ครับ โดนศีรษะเจซีจอนที่พยายามจะขึ้นหม่งสกัดครับก็เลยทำให้กิติพงษ์นั้นเนี่ยกะจังหวะลูกผิดไปครับเพราะบอลมันฉลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่เกมได้อย่างรวดเร็วครับบางกอกกลาสหลังจากที่เสียประตูไปไม่นาน
นาที28นะครับสกอร์กลับมาเท่ากันที่1-1
ฟรีคิกของแบงคอกครับจะเปิดโดยสุมัญญาจ่ายเลียดเป็นลูกสูตรแล้วโอ้โหสรวัตรวิ่งมายิง แมตสมิธครับมงดักได้ยังมาเข้าทางปกเกล้าโดนคัมโปสแย่งแล้วไม่ฟาวด้วย คัมโปสยิงเองเลยครับโอ้โหกิติพงศ์ต้องปัดทิ้งครับ จริงๆนะณัฐชัยศรีสุวรรณเนี่ยว่างอยู่ทางซ้ายแต่ว่าจัสมานีคัมโปสไม่จ่ายครับเลือกที่จะยิงเองครับดูอีกครั้งครับ
จังหวะนี้โอ้บอลเสียบอลแล้ว ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับเข้าซ้ายครับซัดเลยครับแม่คนที่เสียบอลเป็นสรวัตรนะครับ โอ้โห แม่ยิงบอลสายด้วยครับแม่แต่ว่ากิติพงศ์ก็ยอดเยี่ยมครับ
เจซีจอนมงชงมาให้มาเชน่าโอ้โห ให้มาจะสวยอยู่แล้วครับมาเชน่าจับบอลยาวไปนิดเดียวครับแมตสมิธเตะทิ้งออกไปยังได้เป็นลูกเตะมุมครับแบงคอก
ต้องชมแม็กซ์สมิธด้วยครับ โอ้โหมาถือว่า ตัดสินใจได้ไวครับมาชนะจับบอลแล้วถึงก่อนเลยครับมา วันนี้นี่ช่วยปวินวัฒน์เยอะเลยนะครับแม็กซ์สมิธ
อาเรียวโยกหลอกโยฮันตาวาเลส ต้องย้อนหลังกลับมาชาววัดยิงรับกระชอกแต่ว่าไม่ไกลตัวมากครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกตามมาคว้าได้ครับ
แต่สองไกลบ้างครับหน้ากรอบเขตโทษของชวัฒน์วีรชาตินะครับ โอ้จังหวะคืนของโรดริเกสพอดีเลยครับ
เปิดยาวขึ้นมาอาเลียวใช้ศีรษะแต่งบอลตะลุยมาได้ยิงโอ้โหแต่กิติพงษ์ยังบล็อกได้เป็น จัสมานี่คัมโปสครับขอประทานอภัยอาเลียวตามมาเก็บตกครับ โอ้เป็นณัฐชัยศรีสุวรรณด้วยครับ ได้หรือเปล่าได้เตะมุมหรือเปล่าเหมือนสถาพรก็จะบอกว่าบอลไปโดนโตเตะออกแต่ดูนี่ครับณัฐชัยศรีสุวรรณครับโอ้โหได้ยิงจะยิงลอดขากิติพงษ์ยังหุบขาบล็อกได้ครับ ชิง 1-2 กับชาววัดแต่ว่าไม่ดีแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ จากสนามลีโอสเตเดียมครับบางกอกกลาส FC นะครับกับแบงค็อกยูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่นะครับ1-1ครับ
ครับก็โดยทีมเยือนนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนนะครับจากการโหม่งของเจซีจอนาที 21 นะครับขณะที่บางกอกกลาสตีเสมอจากฟรีคิกของยัสมานีคัมโปสนะครับนาทีที่ 30 จบครึ่งแรกครับเสมอกัน1-1เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมเกมการแข่งขันในช่วง 45 นาทีหลังกันต่อครับ
กลับมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ 6 นะครับจากสนามลีโอสเตเดียมนะครับบางกอกกลาส กับแบงค็อกยูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่ในครึ่งเวลาแรก1-1นะครับ
ครับก็คือแรกนะครับ
ตัวจริงแห่งบางกอกกลาสเลยครับที่อยู่กับทีมมาแบบโอ้โหยาวนานครับ สรวัตรเปิดมาแมตสมิธมงออกมายังไม่พ้นอันตรายครับธีรพงษ์ เก็บได้แต่ว่าอ้าวกลายเป็นจัสมานีคัมโปสไปฟาวสุมัญญาปุริสายครับ
ระยะหน้ากรอบเขตโทษในผู้เล่นของบางกอกกลาสนี่กรูกันมาเพียบเลยครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ เป็นจังหวะที่สุมัญญาเนี่ย จังหวะแรก พอบอลตกแล้วจะวิ่งไปเอาบอลครับเรา ผู้ตัดสินมองว่าคัมโปสเนี่ยไปขวางนะครับก็เลยให้เป็นฟรีคิก
สุมัญญายิงลูกนี้โอ้โห โอ้เฉียวเสาออกไปไม่ไกลครับลูกยิงฟรีคิกของสุมัญญาปุริสาย
จังหวะนี้ ยืนแล้วถอยก้าวเดียวครับโอ้โหชนเสาด้วยครับแม่จังหวะปั่นขวาของสุมัญญาครับเนี่ยครับ
อุ้ย โอ้โหชนเสาเหลี่ยมนอกครับ โอ้โห เกือบยิงประตูฉลองงานวิวาได้ครับสุมัญญาปุริสาย บอสโควิช ตั้งป้อมเปิดเข้าในสุมัญญาตบต่อมาสรวัตรเอี้ยวตัวยิงต้องปัดทิ้งครับนฤทธิ์ทวีกุล ต่อบอลกันสวยครับจนได้จบครับแต่ว่าก็ยังไปติดเซฟนฤทธิ์ทวีกุลครับ
สามจังหวะครับ บอชโควิดให้สุมัญญาแตะให้สรวัตรและซัดสาย ยังยิงตรงกลางนะครับ บอลไม่ห่างตัวของนฤทธิ์ครับปัดออกไปได้ครับจังหวะนี้
มาที่โตติสวยโตติตั้งป้อมยิงโอ้โหเข้าประตูไปเลยครับบางกอกกล๊าส FC ขึ้นนำ2-1จากเดนิเอลกาเซียโรดิเกสหรือว่าโตติครับ
โอ้โหมายิงซัดขวาจังหวะนี้ผู้เล่นของแบงคอกไม่มีใครเข้าบอลนะครับกิติพงศ์พยายามปัดแล้วครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ บางกอกกลาสพลิกขึ้นนำครับ2-1ครับจังหวะนี้ โอ้แล้วเป็น ประตูที่3ของเขานะครับในฤดูกาลนี้ครับโตติโอ้โห ลูกนี้ ดูครับจังหวะพลิกบอลแล้วซัดโอ้โหพยายามสุดๆแล้วครับปัดของกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับบอลสายครับแม่โดน ท่อนแขนแล้วก็ทะลักเข้าประตูไปครับ
ดูการยิงของโตติครับยอดเยี่ยมจริงๆครับจังหวะนี้ออเรลิโอวิทมาได้เฮแบบมา มีความสุขเลยครับหลังจากที่ทีมขึ้นนำครับวิทมา สุมัญญายังแก้ตัวได้ครับเปิดบอมมาใช้เจซีจอนมีเสียงนกหวีดดังเลยครับจะไปมีปัญหาครับแมทธิวสมิธนลิตต้องมาห้ามครับ
จังหวะที่เจสซี่จอห์นโอ้โหแม่เจ้า วิ่งไปเอาบอลต่อเนี่ยแบบมีมือครับแม่
แมตต์สมิธเติมขึ้นมาแล้วครับดันขึ้นมาเดี๋ยวดวลกับโยฮันตาวาเลสครับ ขับโพสให้โตติตั้งป้อมยิงติดเจซีจอน แล้วยังเคลียร์กันไม่ขาดครับได้ยิงฉลับ จังหวะณัฐชัยยิงแล้วประวินวัฒน์จะเปลี่ยนทางแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
ดูครับจังหวะบอล สกัดไม่ขาดกันเองนะครับเล่นสั้นๆในกรอบเขตโทษแล้วโอ้โหณัฐชัยยิงลูกนี้
เล่นทั้งเกมรุกเกมรับแต่ตอนนี้แบงคอกลุยขึ้นมามาเชน่ามาสวยมากมาเชน่าช้าแต่ยังมาเข้าทางดากันบอสโควิชยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห แบงคอกไม่ได้ประตูตีเสมอครับดากันบอสโควิชยิงออกครับ
โอ้โหจ่อๆในกรอบเขตโทษแล้วนะครับ จังหวะที่ เอซิจอเนี่ย ช่วยมาแล้วให้มาเชน่าดีดออกแล้วสุดท้ายโอ้โห ในกรอบเขตโทษเอซิจอเนี่ยดูโมโหเหมือนกันครับโอ้จังหวะยิงจังหวะนี้น่าจะได้ลุ้นกว่านี้ครับ
บางกอกกราสเดินหน้าลุยมาต่อครับพีรพงษ์ให้โตเตะมาที่คำโปสตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหแต่คราวนี้ยอดเยี่ยมครับสรวัตรครับจะเป็นคนเปิดฟรีคิกสรวัตรตักลูกนี้มาได้มงแล้วเรียบร้อยครับ2-2ครับพุทธินันท์วรรณศรีครับมงลูกนี้เข้าไปครับวันนี้ ยิง1จ่าย1ครับลูกแรกที่เจซีจอนมงเข้าเขาเป็นคนเปิดและคราวนี้เขาเป็นคนมงทำประตูได้ครับพุทธินันท์วรรณศรี
โอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับจังหวะขึ้นโหม่งเนี่ยโดนขวางไปด้วยครับโดยพีรพงษ์แม่แต่ว่าดูจังหวะเทครับ พอดิบพอดีแล้วกดเข้าเสาแรกซ้ายนิดนึงครับโอ้โหแม่ลูกนี้ จังหวะบอลตกพื้นใสแล้วยัดไปที่เสาแรกไม่ทันเลยครับนฤทธิ์ทวีกุลมาแล้วครับเสมอกัน 2-2 ครับโอ้ผลัดกันนำนะครับว่าสุดท้ายตอนนี้มีถึง4ประตูครับที่ลีโอสเตเดียม
เข้าไปเคลียร์พื้นที่หน้า ปากประตูก่อนนะครับเอาเลยครับให้สัญญาแล้วครับสรวัตรเปิดมานาริศปัดเข้ามาโตติต้องช่วยเกมรับโอ้โหแล้วนาริศครับ โอ้ยปัดทิ้งไม่ได้ครับเดี๋ยวดูจังหวะจากภาพช้าว่า ใครเป็นคนส่งบอลยัดกลับไปให้นาริศต้องปัดทิ้งครับ
ดูครับลูกที่นฤทธิ์ปัดออกมาแล้ว คลุกคลิกสุดท้ายโอ้โห
โอ้ พุทธินันครับ
จังหวะแย่นี่ถือว่าเร็วนะครับ
โอ้ พุทธินัน กระดกก่อนที่โตติจะเตะสกัดได้ครับแต่ว่าผู้ตัดสินไปจับว่ากิลเบโตมาเชน่านั้นไปฟาวไปชาร์จผู้รักษาประตูนะครับ โยฮันตาวาเลสจับบอลพลาดแล้วครับโดนชาตรีชิมทะเลแย่งไปฉกไปแล้วครับชาตรีหลุดมาตาวาเลสตามมาชาตรียิงลูกนี้เรียบร้อยครับ3-2ครับโอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับชาตรีชิมทะเล ช่วยจังหวะที่โยฮันตาวาเลสพลาดเสียบอลครับโอ้โหแล้วยิงเฉียบขาดมากยิงไม่ง่ายครับลูกนี้โอ้โหแต่ยิงคมมากครับกลายเป็น super sub ของบางกอกกลาสไปครับชาตรีชิมทะเล
ยิงประตู2เกมติดเลยนะครับ จังหวะ ฉกบอลครับตรงกลางสนามครับของชาตรีฉิมทะเลครับโอ้โหตาบาเลสจังหวะจับบอลนี่แกเหม่อไปด้วยนะครับโอ้สองจิตสองใจแล้วชาตรีเนี่ยเร็วอยู่แล้วครับ คือทำท่าเหมือนจะล็อกไม้หนึ่งทีแต่ว่าโอ้โหเห็นมุมแล้วซัดเป็นที่เสาสองครับ ประตูที่2ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ2เกมติดๆเลยครับชาตรี
คือ ถึงจะหลุดมาขนาดนี้แล้วแต่ว่าไม่ได้ยิงง่ายๆนะครับเพราะโดนตาวาเลสไล่กวดมา ยิงไม่ง่ายนะครับโอ้โหแต่ยิงดีมากครับยิงหักข้อในมุมน้ำหนักที่และทิศทางที่พอดีไปเลยครับโอ้โหตาวาเลสพลาดครับ ทำดีมาดึงลงให้บอสโกวิช กระชากลากเข้าในกรอบเขตโทษซัดด้วยซ้ายปัดทิ้งครับนารินปาเชน่าเก็บตกยิงไม่เข้ากรอบอีกครับ โอ้โหพลาดการได้ประตูตีเสมอครับแบงคอกแต่ ยังไม่หยุดครับเกมยังเดินต่อครับ
สปอร์เบตริด88รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวล การเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง ผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014 แล้วพบกันนะคะ